สวัสดีครับกลับมาพบเจอกับผมหนึ่งยุคลวิเศษสัง EasyYukhon ข่าวประชาชนนะครับวันนี้เริ่มต้นที่ข่าวร้ายแล้วก็เป็นสัญญาณอันตรายของมนุษย์เงินเดือนโดยเฉพาะคนโรงงานทั้งหลายทั้งมวลนะครับคุณผู้ชมครับหัวข้อที่เรามาในวันนี้ก็คือราวใบไม้ร่วงคนโรงงานน้ำตาตกตกงานแบบรายวันนะครับนี่ไม่ใช่สถานการณ์เล่นๆนะครับและณขณะนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะครับไล่เก็บข้อมูลคนโรงงานนะครับซึ่งกำลังอยู่ในภาวะสั่นคลอนอย่างหนักนะครับว่าตนเองนั้นจะมีโอกาสทำงานต่อไปหรือจะถูกสั่ง ให้ออกจากงานอย่างกระทันหันเหมือนกับอีกหลายๆชีวิตที่กำลังเผชิญหน้าอยู่ณขณะนี้นะครับผมย้ำกับคุณผู้ชมแล้วนะครับว่าจำคำนี้ไว้เลยนะครับว่าก่อนหน้านี้ช่วงโควิดเรื่องการทำมาหากินเรื่องของเศรษฐกิจนั่นแค่เผาหลอกนะครับ ถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆเนี่ย นั่นแค่เผาหลอกนะครับแต่เผาจริงเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป เป็นคำพูดที่คุณสมคิดระบุออกมาอย่างชัดเจนนะครับแต่เห็นหรือยังครับยังไม่ถึงเดือนกรกฎาคมเลยนะครับ นายจ้างเนี่ยหายใจต่อไม่ไหวจริงๆต้องสั่งปลดคนงานหรือบางโรงงานเนี่ยนะครับปิดกิจการตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับยังไม่ถึงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนซะด้วยซ้ำไปก็ต้องบอกเลิกอย่างกระทันหันเพราะมันไปต่อไม่ได้จริงๆคุณสมคิดบอกนะครับว่าเดือนกรกฎาคมนี้เอาแบบชัวร์ๆเลยนะครับจะมีคนตกงาน2ล้านคนเป็นอย่างต่ำเดือนเดียวนะครับ เดือนเดียวจะมีคนตกงาน2ล้านคนเป็นอย่างต่ำตรงนี้ก็อยากให้รัฐบาลเร่งดำเนินการหามาตรการมายับยั้งหรือว่ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนนะครับอย่างที่ผมจะเอามานำเสนอเนี่ยมีอยู่สักประมาณ 2-3 จุดคุณผู้ชมครับที่เกิดภาพคนโรงงานเขาถ่ายรูปกันเอง มันเป็นภาพที่ทั้งเจ็บปวด ทั้งน่าเศร้าน่าตกใจและใจหายเป็นอย่างมากเริ่มต้นที่ Facebook สังคมโรงงานนะครับคุณผู้ชมดูภาพเหล่านี้สินะเป็นภาพที่คนโรงงานเขาถ่ายกันเองเขาขึ้นหัวข้อแบบนี้นะครับว่าปลดฟ้าผ่าบริษัทผลิตใช้ โชคอัพชื่อดังของ อมตะชลบุรี พร้อมทั้งระบุข้อความนะครับว่า นี่เป็นโรงงานชื่อดังของอมตะชลบุรีเลยล่ะ ฟ้าผ่าตอนเลิกงานสุดช็อกเอาหนังสือเลิกจ้างมาแจ้งก่อนเลิกงานบอกว่าวันพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้ว อายุงานเยอะๆกันทั้งนั้นเป็นทั้งพนักงานประจำและก็พนักงานทรัพย์ จ่ายชดเชยตามกฎหมายยอดคร่าวๆก็คือหลายล้านคนหลายร้อยคนขออภัย หลายร้อยคน ก็เป็นลักษณะเดียวกับอมตะซิตี้วันนี้อันนี้เป็นชื่อ Facebook นะครับก็โพสต์ในลักษณะเดียวกัน บอกว่าทุกคนไม่ทราบล่วงหน้ามาก่อน ตอนบ่ายๆเรียกพนักงานที่ ถูกหมายหัวเนี่ยไปพบ แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้ว แม้จะจ่ายชดเชยตามกฎหมายแต่หลายคนก็ อดที่จะช็อกไม่ได้เพราะบางคนทำงานกันมาเป็น10 ปีนะครับไม่ใช่ว่าทำงานกันปี2 ปีคือหลายคนเนี่ยฝากอนาคตไปแล้วกะว่าจะทำที่นี่แหละไปจนเกษียณ แต่ก็เกิดภาวะฉับพลันนะครับ นี่ฮะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับอันนี้เกิดขึ้นหลายจุดมากเอาตัวอย่างมาให้ดูที่เน้นๆเนี่ยนะครับอีกกรณีหนึ่งเขาบอกว่า14 ปีที่นิปปอนเป็นเหมือนบ้านหลังที่2มีความผูกพันต้องขอขอบคุณหัวหน้างานและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เคยสอนและนำสิ่งดีๆมาให้ตลอดเวลาที่ได้ร่วมงานกันมีทั้งเหนื่อยทั้งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะปนกันไปแต่ก็ดีใจที่มีโอกาสร่วมงานกับทุกคน จะเก็บความทรงจำดีๆไว้ตลอดไป ใจหายเมื่อได้ลาจาก แต่คนอยู่ก็สู้ต่อไปเด้อเป็นกำลังใจให้สู้ๆทำงาน14 ปีก็ถูกให้ออกกระทันหัน บางคนได้ทำต่อไปบางคนให้ออกได้รับชดเชยตามกฎหมาย นั่งล้อมวงกินข้าวกัน กินข้าวไปน้ำตาตกไปคุณผู้ชมครับ เห็นยังครับนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าภาวะเผาจริงซึ่ง มันกำลังจะเกิดขึ้น และได้เกิดขึ้นและย้ำว่าเดือนกรกฎาคมนี้ จะมีคนตกงานมากกว่า2 ล้านคนรัฐบาลก็รู้แล้วแล้วจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรรอติดตามกันดูนะครับ ข่าวนี้ต่อเนื่องกับกรณีของข่าวแรกที่เรานำเสนอไปเลยนะครับแต่มาในหัวข้อที่ว่ารัฐบาลเร่งมือได้แล้วรถตู้เจอไฟแนนซ์ยึด เผาจริงเศรษฐกิจไทยผมต้องย้ำคำนี้เลยนะครับว่านี่คือเผาจริงแล้วนะครับ ใครก็ตามที่คิดว่า 3-4 เดือนก่อนหน้านี้หนัก หลังจากนี้จะหนักกว่าแน่นอนนะครับ ก็อย่างที่ผมเน้นย้ำว่าคุณสมคิดบอกแล้วนะฮะว่าเดือนกรกฎาคม2 ล้านคนเป็นอย่างน้อย แล้วลองดูปรากฏการณ์ที่ผมจะนำเสนอต่อจากนี้ดู ว่ามันมีนัยสำคัญอะไรที่เราจะได้สื่อสารกัน นะ เรื่องนี้เนี่ยถูกเปิดเผยออกมาจาก Facebook ที่ชื่อว่าคิวรถตู้ภูเก็ตคุณผู้ชมดูภาพรถตู้ นะที่ถูกลำเลียง เป็นจำนวนหลายคันพูดง่ายๆก็คือถูกยึดนะ กำลังถูกขนมายึดเอาไปนะครับบรรดาผู้ประกอบการหรือว่าคนขับรถตู้ได้แต่ถ่ายรูปออกมาโพสต์ได้แต่มองตาปริบๆว่าและแล้ววันนี้มันก็มาถึง และแล้ววันนี้มันก็มาถึง นะ เขาบอกว่านี่เป็นภาพสุดสะเทือนใจรถตู้ถูกยึดสมบัติที่เคยทำกินเลี้ยงตนเองและครอบครัวต้องถูกยกไปต่อหน้าต่อตา เพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นและส่งผลกระทบกับประเทศไทยมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ หนักๆนี่ก็คือตั้งแต่กุมภานับดูสิฮะ มีนาเมษาพฤษภามิถุนา4 เดือน 4 เดือน ผู้ใช้ Facebook เขาบอกต่อนะครับว่าเมื่อไฟแนนซ์มาเยือน ลาก่อนลาก่อนเพื่อน ชีวิตยังไม่สิ้นหลังโควิดเจอกัน ในโพสต์นี้มันเป็นโพสต์ที่สั้นมากแต่ภาพเนี่ยมันอธิบายได้หลายอย่าง แต่ก่อนอื่นต้องชื่นชม กำลังใจของเจ้าของรถตู้ ที่เขาใช้คำว่า ลาก่อนลาก่อนเพื่อนหมายถึงว่าลาก่อนนะรถตู้นะเรียกรถตู้เป็นเพื่อนแล้วบอกว่าชีวิตยังไม่สิ้นหลังโควิดเจอกันคำว่าหลังโควิดเจอกันก็คือหลังโควิดเนี่ยเขาจะกลับมาสู้ใหม่ นี่เป็นตัวอย่างของคนที่สู้นะฮะใจเด็ดเดี่ยวผมก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจเหมือนกับผู้ใช้ Facebook คนนี้นะครับแม้เขาจะถูกยึดรถตู้ไปจำนวนหลายคันเลยนะครับเห็นในรูปนะครับเขาก็ยังประกาศจะสู้ต่อหลังจากโควิดอันนั้นเป็นแง่มุมของการต่อสู้ แต่ในแง่มุมของการยึดรถในครั้งนี้เนี่ย มันมีความหมายว่าอย่างไรมันมีความหมายว่าอย่างไร ก็อย่างที่ทราบว่า นักท่องเที่ยวเริ่มหายไปเลยนะครับก็ไล่มาตั้งแต่ช่วงมกรากุมภามีนาเมษาจวบจนถึงปัจจุบันนี้ก่อนหน้านี้ก็พออาจจะมีเงินเก็บมีสายป่านสำรองพอผ่อนไปพอสู้ไปพอขอยืดพอขอหย่อนอะไรออกไป แต่มันไม่ไหวจริงๆแล้วผ่านมา4 เดือนมันยืดมันหย่อนมันย่อมันขยายไม่ได้ท้ายสุดก็ถูกยึด หลายธุรกิจเป็นแบบนี้ครับ 3-4 เดือนที่ผ่านมาทุกธุรกิจประคองโดยใช้เงินเก็บ โดยหวังว่าสถานการณ์มันอาจจะพลิกกลับมาดีขึ้นได้แต่เปล่าแล้วครับหลังจากพ้นโควิดไปเพราะประเทศไทยไม่มีคนติดเชื้อมาร่วมๆ30 วัน หลังจากผ่านพ้นโควิดไปทุกคนที่เคยคิดว่ามันจะกลับมาดีมันจะสู้ได้ กลับหนักกว่าเดิมหรือไม่เป็นอย่างที่คิด แผนที่ตั้งเอาไว้ที่คิดเอาไว้ตั้งแต่ต้น มันก็ไม่ใช่อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ แล้วท้ายสุดก็มืดแปดด้านไม่รู้จะทำยังไงต่อไปผมย้ำนะครับก่อนหน้านี้ผู้ประกอบการเขา ให้กำลังใจตัวเองว่าถ้าโควิดหมดทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติ ทันทีเขาคิดแบบนั้น แต่พอมันผ่านไปแล้วเนี่ยโควิด มันดันไม่เป็นแบบนั้นนะครับมันดันไม่เป็นแบบนั้นเขาเลยปรับตัวไม่ได้ ไหนใครตอบหน่อยซิว่าการท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะขนเงินมาลงทุนมาท่องเที่ยวมาใช้จ่ายในประเทศไทยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่มีใครตอบได้หรอกครับ ไหนใครตอบหน่อยสิว่าถ้านักท่องเที่ยวกลับมาแล้วเกิดการระบาดระลอก2ขึ้นมานะครับ งานนี้เนี่ยนะครับขออนุญาตนะครับบรรลัยนะครับประเทศไทยเนี่ย บรรลัยนะครับเพราะเงินกู้ล้านล้านตอนนี้ก็แทบจะไม่เหลืออยู่แล้วจะไปกู้มาอีกก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า บรรลัยนะครับเพราะนั้นเนี่ย สถานการณ์มันยังคงน่าเป็นห่วงมันมีจุดเปราะบางเนี่ยอยู่มากมาย ดูจากเคสรถตู้นี้ชัดเจนดูจากเคสคนโรงงานนี้ชัดเจน แปลกไหมล่ะครับตอนช่วงโควิดเกิดขึ้นปิดตัวถูกยึดรถน้อยกว่านี้อีก ตอนนี้เกิดขึ้นแบบรายวันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตามหัวข้อเลยนะครับรัฐบาลเร่งมือได้แล้วรถตู้เจอไฟแนนซ์ยึด เผาจริงเศรษฐกิจไทยนะครับ วันนี้มีคดีการเมืองที่หลายคนให้ความสนใจนะครับจากกรณีที่ศาลฎีกานะครับอันนี้สู้กันมา3ศาลแล้วนะครับตัดสินจำคุกแกนนำคนเสื้อแดงนะจริงๆมี5คนแต่ที่รู้จักกันเป็นอย่างดีเนี่ย4คนนะครับ2 ปี 8 เดือนในคดีที่ไปบุกบ้านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนะครับเมื่อวันที่22 กรกฎาคม 2550 ถ้าผมจำไม่ผิดแต่อยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมแน่นอนนะครับเรื่องนี้ต้องพยายามทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า เหตุการณ์เนี่ยมันล่วงเลยมาถ้าปี 50 นี่ปี 63 ก็ 13 ปี นะครับคนรุ่นใหม่ที่เติบโตมาในยุคหลังอาจจะไม่มีรายละเอียดเกี่ยวข้องกับคดีนี้และปฏิปต่อจิ๊กซอว์จังหวะสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ย ไม่ชัดเจนว่ากันแบบนั้นวันนี้ ผมยุคลนะครับซึ่งมีโอกาสติดตามเรื่องพวกนี้เนี่ยมาต้องบอกว่ามาอย่างละเอียดยิบเลยเนี่ยนะครับก็จะได้พูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆให้ได้เข้าใจกันนะครับ เอาตรงนี้ก่อนก็คือคนที่ถูกจำคุกเนี่ยนะฮะก็จะมี คุณณัฐวุฒิคุณวีรการคุณวิภูแถลงแล้วก็หมอเหวง อีกคนหนึ่งเป็นแกนนำกลุ่มพิราบขาวนะฮะชื่อว่า เป็นจำเลยที่1ชื่อว่านายนพรุตนะครับมีจำเลยอยู่2คนนะครับที่ศาลยกฟ้องมีจำเลยอยู่2คนที่ศาลยกฟ้องจากทั้งหมด7คนเพราะนั้นเนี่ยก็ติดคุกกัน5คนนะครับ มีคนถามว่าอ้าวแล้วคุณจตุพรคนอื่นๆล่ะทำไมไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เหรออยู่อีกสำนวนหนึ่งครับ อยู่อีกสำนวนหนึ่งครับ ก็ใจคอไม่ดีแน่นอนเพราะว่าถ้าสำนวนแรกติดคุกขนาดนี้แล้วสำนวนต่อไปจะรอดหรือเปล่าล่ะก็ลองคิดกันดูเอา นะ พอมันเกิดเหตุการณ์จำคุก สีแดงนะครับฝั่งคนที่อยู่สีแดงก็รู้สึกไม่พอใจคิดว่าเอ๊ะ กฎหมายไม่ยุติธรรมหรือเปล่า พอมันเกิดขึ้นกับอีกฝั่งนึงก็โต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมานะครับ ผมย้อนไปอดีตไม่ต้องไปไกลถึงสมัยปี 40 ปีอะไรแบบนั้นนะครับเอาเห็นภาพชัดๆเลยหลังจากคุณทักษิณเนี่ยนะครับถูกยึดอำนาจโดยคมช.พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเนี่ยนะฮะ ก็เกิดกลุ่มคนที่ไม่พอใจคมช.เนี่ยก็คล้ายๆปัจจุบันนี่แหละที่ไม่พอใจคสช.หรือว่าพลเอกประยุทธ์ก็ออกมาชุมนุมตอนนั้นยังไม่มีสีเสื้อนะครับตอนนั้นเนี่ยมีกลุ่ม เป็นกลุ่มยิบเป็นกลุ่มย่อยใครอยากทำก็ทำใครพร้อมเป็นแกนนำก็เป็นนะครับมีกลุ่มพิราบขาวมีกลุ่มคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการกลุ่มอะไรเยอะแยะไปหมด แต่กลุ่มหลักเนี่ยที่รู้สึกว่าจะรวมตัวกันได้เยอะก็คือกลุ่มนปก.นะครับตอนนั้นนี่ไม่ใช่ชอช้างนะครับ เป็นนปก.ชื่อเต็มก็คือแนวร่วมประชาธิปไตยขับไล่เผด็จการ ยังใช้สัญลักษณ์สีเนี่ยเป็นหลากสีนะครับแต่จะออกไปในโทนเหลืองๆหน่อยนะครับ ก็ ไม่พอใจพลเอกเปรมเพราะมองว่าพลเอกเปรมเนี่ยอยู่เบื้องหลังการทำรัฐประหารเบื้องหลังเผด็จการเอาละก็แห่กันไป ล้อมที่บ้านพลเอกเปรมตำรวจก็มาสกัดแล้วเกิดการปะทะกับตำรวจจนเป็นเหตุทำให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บก็เป็นที่มาของคดีดังกล่าว นะ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับม็อบนปก.ก็ไม่หยุดค่อยๆไปผสานกับกลุ่มยิบย่อยต่างๆที่ออกมาเคลื่อนไหว ก็เลยกลายเป็นเสื้อแดง นะก็เลยกลายเป็นเสื้อแดงกลุ่มนปช.จนมาถึงปัจจุบันนี้นั่นคือจุดเริ่มต้น คดีเนี่ยนะครับสู้กันมาตั้งแต่ปี 50 ใช้เวลาทั้งหมด 13 ปีนะ 13 ปี นี่ไงครับถึงเตือนคนรุ่นใหม่หรือว่าคนที่ออกมาเคลื่อนไหวในการชุมนุมในการมีคดีความต่างๆนะครับ การชุมนุมเนี่ยมันไม่นานหรอกครับ บางทีวันเดียวบางทีเดือนเดียว มันจบแต่คดีจะติดตามตัวท่านเนี่ย ไปจนมันจะรู้เรื่องนะครับ นะเพราะนั้นเนี่ยการออกมาเคลื่อนไหวก็ต้องระมัดระวัง นะ มันจะกลายเป็นว่าพอผ่านไป13 ปีดันมาติดคุกตอนแก่ไง คือถ้าติดคุกตอนหนุ่มร่างกายมันแข็งแรงสมบูรณ์ดีก็พร้อมที่จะต่อสู้แต่ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บมันก็อาจจะลำบากเวลาต้องอยู่ในคุกเห็นอย่างอันนี้คือกลุ่มนปก.นะครับ10 ปีนะ13 ปีทีนี้ก็บอกว่าไม่ยุติธรรมหรือเปล่าไม่เลียคสช.อะไรแบบเนี้ยนะครับ ท่านทราบไหมครับว่าปี51เนี่ย เป็นคดีที่เกิดขึ้นหลังจากคดีนี้อีกนะ ปี51มีคดีหนึ่ง เป็นคดีของอีกฝั่ง ก็คือคดีของกลุ่มพันธมิตรที่ไปยึดทำเนียบ กลุ่มพันธมิตรไปยึดทำเนียบเมื่อปี51นะ แต่ศาลเนี่ยตัดสินจำคุกไปเมื่อปีที่แล้วจำได้ไหมครับปี62เนี่ย จำคุกแกนนำพันธมิตรไป8คนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ พันธมิตรก็เข้าคุกแล้วก็ออกมา หลังจากนั้นนปก.ก็เข้าคุกแล้วก็ไม่รู้จะออกวันไหน ของนปก.เนี่ยเหตุการณ์เกิดปี50มาติดคุกเอาปี63ของพันธมิตรเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนปี51เกิดขึ้นทีหลังด้วยนะ แต่จบก่อนปีหนึ่งก็คือจบตอนปี62ก็เข้าคุกก็ออกกันมาละ ก็คือพวกคุณจำลองคุณไพบูลย์คุณอะไรแบบเนี้ย นะครับเห็นไหม นี่ถ้าพูดกันหลักๆในคดีการชุมนุมทางการเมืองเนี่ยนี่เป็น2คดีแรกๆนะครับที่ศาลเพิ่งตัดสินเสร็จ เพราะนั้นเนี่ยที่หลายคนถามว่าเอ้ยแล้วกปปสจะถึงไหนเสื้อแดงปี53ก่อการร้ายกปปสเป็นกบฏนู่นนี่นั่นเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะตามมา อาจจะตัดสินอีก10ปีข้างหน้าก็ได้นะครับ อย่างคดีปี50ไปตัดสินในปี63ของนปก.ของพันธมิตรปี51ไปตัดสินในปี62กปปสเนี่ยเพิ่งปี56 57นี่เองนะครับ ถ้าเทียบกันก็อาจจะต้องบวกกันระดับ10ปีเหมือนกันก็ไม่ปี67 68นู่นแหละครับ หรือกรณีของกลุ่มนปช ปี52 53ก็มีคดีกันทั้งนั้นเดี๋ยวก็ต่อคิวกันมาอาจจะตัดสินก็บวกไปสิครับถ้า53บวกไปอีก13ปีก็อาจจะไปเป็นปีเท่าไหร่ นะครับ นี่คือข้อเท็จจริง ที่เราใช้หัวข้อที่ว่า13 ปีผ่านไปบทเรียนแกนนำชุมนุมไม่คุกก็ตายก็หนี ด้านหนึ่งผมเอามาจากคำพูดคุณจตุพร คุณจตุพรเป็นคนพูด ว่าคนที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองบทสรุปไม่คุกก็ตาย แต่ผมแถมให้อีกอันหนึ่งไม่ตายก็หนี ไม่คุกก็ตายก็หนีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ13 ปีผ่านไปในวันนี้มันไม่ได้เป็นข่าวเฉพาะกลุ่มนปก.หรอกครับมันเป็นข่าวของทุกกลุ่ม นักต่อสู้แกนนำเขาจะรู้กันดีแม้ว่าเขาจะอยู่คนละขั้วคนละข้าง มองตารู้ใจกันหมดแล้วครับพวกนี้เนี่ย ว่าเส้นทางของพวกเขาไม่ต่างอะไรกันเลยแม้ว่าจะมีอุดมการณ์ความเชื่อที่แตกต่างกันเอาเรื่องนี้มานำเสนออย่างน้อยๆก็อยากให้ คนรุ่นหลังที่อาจจะติดตามเหตุการณ์ในช่วงนั้นไม่ทัน ได้รับทราบว่าการต่อสู้มันไม่ได้แค่เดือน2เดือนปี2ปี พูดกันมาเป็น10ปี และสุดท้ายเป้าหมายก็อยู่ที่เรือนจำ นะครับ เอาละครับมาติดตามข่าวสารดีๆกันบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะกลุ่มสีกากีหรือว่าตำรวจนะครับรู้สึกว่าในระยะหลังนี่นะครับจะมีข่าวเช้าข่าวในแง่ลบเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ในช่วงโควิดนะฮะเยอะเลยครับผมไม่ต้องพูดแล้วครับทั้งเรื่องของการ ยัดยาทั้งเรื่องของการรีดไถบังคับใช้กฎหมายเรียกรับผลประโยชน์ทำร้ายพี่น้องประชาชนหรือยัดคดีความมันเยอะไปหมดนะจนทำให้ภาพลักษณ์นะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีปัญหา ที่ผ่านมาผมก็ย้ำนะครับว่าจริงๆการที่สื่อมวลชนหรือว่าใครก็ตามแต่ช่วยกันตรวจสอบตำรวจที่ไม่ดีเนี่ยจริงๆถือเป็นการช่วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะยังไงเสียคนไม่ดีก็ต้องน้อยกว่าคนดีอยู่แล้ว และคนดีก็ควรที่จะช่วยสนับสนุนตรงนี้ไม่ให้มันเกิดขึ้นเพราะจะทำให้ภาพลักษณ์ของตนเองนั้นเสียหายไปด้วยนะครับแต่ในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความนะครับว่าไม่มีเรื่องดีๆของตำรวจที่นำเสนอเลยโอ้ก็มีเยอะแยะเหมือนกัน อย่างเหตุการณ์ที่จะเอามาชื่นชมในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ ลองไปดูผู้การท่านนี้นะครับอันนี้แหละครับคือตำรวจของประชาชนอย่างแท้จริง ไม่ถือยศถืออย่างถือตัวไม่ถือ เอาดาวบนบ่าเนี่ยนะครับว่าเป็นสิ่งที่แตกแยกแบ่งแยกระหว่างตำรวจกับพี่น้องประชาชนนะเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกมาจาก Facebook สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเขาบอกว่า นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่ชาวบ้านประสบอุบัติเหตุบนทางด่วนขณะนั้นผู้บังคับการกองตำรวจสื่อสารกำลังนั่งรถออกไปปฏิบัติงานตรวจราชการแล้วก็ไปเจอเหตุการณ์ดังกล่าวเข้าท่านก็สั่งให้หยุดขบวนรถช่วยเหลือชาวบ้านทันทีโดยผู้ใช้ Facebook ดังกล่าวยังระบุนะครับว่านี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่พลตำรวจตรี ธนทัศน์น้อยนาคผู้บังคับการกองตำรวจสื่อสารกำลังนั่งรถออกไปปฏิบัติหน้าที่ตรวจราชการในเขตพื้นที่ภาค 2ก็ไปประสบพบเจอเหตุการณ์รถเกิดอุบัติเหตุและมีผู้ได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นบนทางด่วนบูรพาวิถีขาออกมุ่งหน้าจังหวัดชลบุรีจึงสั่งหยุดรถและรีบลงไปช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกพร้อมประสานรถกู้ชีพนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลต่อไป แหมคุณผู้ชมครับมันต้องจินตนาการภาพเสียดายว่าภาพเนี่ยแม้ว่าจะโอเคอยู่แล้วที่เรานำเสนอเห็นภาพของท่านผู้การเนี่ยนะครับ ยืนสั่งการโบกรถสั่งลูกน้องให้เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยไม่ห่วงหล่อห่วงเท่เลยนะครับ เห็นว่า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนทางด่วนพี่น้องประชาชนกำลังได้รับความยากลำบาก ก็รีบสั่งให้ขบวนนั้นหยุดและลงไปช่วยเหลือชาวบ้านในทันทีนะครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าตนเองนั้นจะติดภารกิจต้องรีบไปตรวจราชการก็ตามแต่ แบบนี้แหละครับตำรวจที่จะอยู่ในหัวใจ ของประชาชนนะครับยิ่งยศสูงทำตัวเล็กขนาดไหนมันก็ยิ่งใหญ่มากขึ้นเป็นทวีคูณ ย้ำนะครับว่าตำรวจบ้านเราที่ดีๆเนี่ยมีเยอะมากนะครับส่วนตำรวจที่ไม่ดีก็ต้องถูกตรวจสอบถูกลงโทษหรือถูกตัดทิ้งออกไปเพื่อไม่ให้เป็นการทำลายภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนะครับคุณผู้ชมครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือ EasyYukhon ข่าวประชาชนนะครับเราจะกลับมาพบเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ